สวัสดีค่ะ พบกันกับร้าน Lion Bike นะคะ เดี๋ยววันนี้ทางร้านเราจะพามาดูเป็นรุ่น ที ที สอง นะคะ ตัวนี้อัพมอเตอร์จาก หกร้อย วัตต์เป็น แปดร้อย วัตต์นะคะ รุ่น ที ที สอง นะคะ สามารถทำเป็นกระบะได้นะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งได้แบบนี้นะคะ เวลานั่งเราจะนั่งหันหลังชนกันแบบนี้นะคะ จะมีที่พักเท้ามาให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะมาพร้อมยางขนาด สามจุดศูนย์ศูนย์ แปด นะคะ ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ ทั้งหมด สาม ล้อเลยค่ะ รุ่นนี้จะใช้แบต สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์จำนวน สี่ ลูกนะคะ สายชาร์จจะใช้ตัว สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ รุ่นนี้จะสามารถสตาร์ทได้ สาม รูปแบบนะคะ จะมีคีย์การ์ดมาให้ สอง แผ่นนะคะ กุญแจ สอง ดอก แล้วก็รีโมทกันขโมย สอง ชิ้นนะคะ วิธีสตาร์ทแบบที่หนึ่งนะคะ สตาร์ทด้วยกุญแจนะคะ เราจะใช้กุญแจเสียบที่ตัวรถนะคะ แล้วหมุนหนึ่งทีนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ แล้วก็ระดับไมล์การวิ่งของตัวรถนะคะ และเมื่อเราปิดการใช้งานเราจะบิดกุญแจปิดหนึ่งทีแบบนี้นะคะ วิธีสตาร์ทแบบที่สองนะคะ ใช้คีย์การ์ดนะคะ แตะที่หน้าจอรถแบบนี้นะคะ และเมื่อเราปิดการใช้งานนะคะ เราจะแตะอีกหนึ่งที อ่า แบบนี้ค่ะ วิธีสตาร์ทแบบที่สามนะคะ ด้วยรีโมทนะคะ เราจะกดรูปสายฟ้าตรงกลางสองทีนะคะ รถก็จะเปิดการใช้งานแบบนี้นะคะ และเมื่อเราปิดการใช้งาน เราจะกดรูปกุญแจง้างออกอันล่างสุดหนึ่งทีนะคะ รถก็จะปิดการใช้งานแบบนี้นะคะ ปุ่มการใช้งานของตัวรถนะคะ ขวามือจะมีปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ตัว D เดินหน้า ตัว R ถอยหลังนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราเปิดถอยหลังจะมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ปุ่มปรับระดับความเร็วนะคะ สามารถปรับได้สามระดับเลยนะคะ เบอร์หนึ่งช้าสุดนะคะ เบอร์สองปานกลาง เบอร์สามนี่ก็คือเร็วสุดนะคะ ปุ่มฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นเปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ จะมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมไฟแจ้งเตือนที่หน้ารถนะคะ แล้วก็ท้ายรถนะคะ หน้ารถจะโชว์แบบนี้เลยค่ะ ไฟ อ่า ท้ายรถก็มีไฟเลี้ยวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแตร แตรรถ แบบนี้นะคะ นี้จะมีเบรกมือมาให้นะคะสำหรับจอดรถนะคะ เราจะกดเข้าไปนะคะหนึ่งทีแล้วดันขึ้นนะคะ สำหรับจอดให้รถอยู่นิ่งนะคะ